คือยังเงินเกี่ยวเขาน้งกันอยู่ดีๆเบ้ากันน้องบอมอยู่ตื่นมาว่าไปห้องมอว่ะกเป็นตะเรือเสื้อแทบเป็นยังว่ะเอ้าน่อรม้ามเข่านมาอเข่าหนึงดก่าเจ็บ้องหุบมเลยอมีกอยาเขี้ยวนึกว่าเจ็บขนธรรมดาเอาได้วที่มาสีมาต์เราคือเศร้าแล้วเรา เอาวะนั่นยมันยัสีเกิดอยู่เลยเนาะกิดต้อเล่ยไเนาะคือชอบอะ้เนาะอะไร้เาะบของเจ้าอเจ็บบ่วเลยบวเลยคเอน้องอ่ไรก็คือบนั้นและบตรปดาน้องเน้่ยมนจิ้มบัตอ่ากระบิดไปเลยบาดนี้ว่างนี่ตัดื้อว่างอก็ไม่นดก็อยู่อยู่แล้กิม่ว่าอยู่ไปดูไป ทางทางนี้เ่ได้เป็นกีโตมบอกไปทางนาตะแก้วทางใดจังหวะเลยเนาะมันกับโบมีอย่างแน่นอนนะฝนตกผลักสิเป็นกีโตมแล้วเนาะเอาเกือโบกไปรถเฮ้ยนอนนานอนนาแล้วก็ไปโรงเรียนทางนาให้ฝนตู้ไปซ่งอีกฝนตกทางยากอ้อพอมาคืนนี้กับบริเมือเลยพี่น้องเอ๋ยฝนตกลัดทางสบายดีป้าลุงในลูก โอ้ร้อนลมร้นลมร้อนลมโบขึ้นโบขึ้นมาอึบอึบอึบอ่ะเมย์จำเหี่ยมมั้ยอึมมีบอมันอ้นใช่ทัวเป็นยังดอกไงสบายดีป้าลุงสบายดีเพื่นลุงโอ้ยสบายดีเพื่นลุงโดยไปห้องเยียนมื้อนี้วันหยังลูกวันบอกแม่์ไมูุ่วันหยังมื้อนี้วันหยังมันวันหยังไปห้องเยียนวันหยังวะมื้อนี้ วันยังเนาะมื้อนี้วันไปโรงเรียนวันจันเหรอวันจันทร์เออคนน้อยลืมเรอกน้อยลืมตั๊กอ่นไปส่งอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางมันยากเนาะป่ะเดินทางพี่น้องเอ้ยใช่เอาเบิดดับเบิลเครื่องเฮาเบิร์ดแหละพี่น้องสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปลาดุงเนาะเพาะกันอยู่หน้ามื้อนี้กะเห็นตะเวนน้อยนึงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ สิพากันไปส่งอน,นุู้นก่อนหนะมาจังสิพากันเฮ็ดซีนย่างนะบ้านพี่น้องเลยเก็บเข่าไมาเฮ็ดซีนย่างะ <c oughs> ้ะเดี๋ยวไปส่งอนุู้นหน่อยเข่าห้องเฮียนหน่ะกับสิแวะไปอันเหี่ยมเบิ้งอาเลยพี่น้องเลยเนาะเมเบาตาดีเพิ่นมาไปพาตัดตั้งแต่เมื่อคืนอีกพี่น้องเลย เจ็บส่ติ่งว่ะส่ติ่งแตกว่ะจ้ะยังพอท่านได้แตกเอกพี่น้องแตกห้อท่านก้อนบิงงกำลังเบิงเคนตัดท่านก้อนมาแสกพาตัดท่านก้อนไปท่านนะเนาะไปห้องหอท่านพี่น้องเลยควรเจ็บติดเนาะมือนั่นยังมาผ้ากันเกี่ยวเข่าเอิ้ใส่กันอยู่พี่น้องเลยเนาะเล้ากันคุยกันอยู่มาดกับเมื่อตื่นมาว่าไปห้องหอเลยพี่น้องเลย ไอเนี่ยเครงผ้ามื่อนีกับปวดปูงในน้อยนึงพีง่นเราติดหนาแต่วิ่นน้อยนึงเครื่องผ้าแม่แม,แม่มที่ไปบ่ได้ด้อเว้นเมื่อนั้นมาก,กับหนำ่ำจนชีเพียงขาเลยนอนหน้อยนางทั้งหน้าเบ้ออยู่นีกัยังเปือออ่อยนะน่ะอืมห่วยห่วย นก็ค <ừ. S 1> ือส <c ười> you know. ีหายใจโล่งแล้วเห็นแต่เว่นน้อยน้อยน้องหายใจมอดแล้วยังเดมีปัญหาอยู่แล้วยังเียบเงียบยับเยินยังเงียเงินมีมิดอยู่เนาะเงินบี้ประมาณเป็ดมุ้งมาเป็ดมุ้งมันโล่งเลยเาเป็นน้ำมันโทรศัพท์แยงมานะแล้วมีมิดเลย Ini, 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 tu, tu, tu ini, tu, ตีหน้ายี่ยนแตเป็นชาร์ปเจ้าเจ้าบัวก็ห้เยี่ยนตีช็อตเตะแป๊บตีแป๊บเรืยอรพี่หนาไปกันนี้พี่น้องเลยไปพอกันคนเด้อพี่น้องคนโตคือเก่าแด้หรือลงมิดเลยนะลงมิดแล้วหอนบลูกบอ๊ะขาพ่อพี่น้องเลยมาหอดอันจุดนัดใหม่จุดนัดใหม่ก็พอแล้วพี่น้องเลยเนาะ อยู่ขางตรงขำกับรุกเฮียนนี่เหละพี่น้องเลยถ้าเอาธงก่อนถ้าเอาธงนักเรียนก่อนถ้าพอมากพี่นองเลยเอ้นปนเรียนจนลับมาแล้วทังแนนั่นนี่วแมนพนดปืนโดยแต่เนี่นะพอมาแล้วลูก มาแล้วนะมารถพอคื <laughs> อบอพอเอานั่นมาทีซื้อเอาเสื้อมาเปลี่ยนให้นุ่นละกันรอถทงกับทงนักเรียนหลงถุงพึ่งจอเจ้าอันละสบายดีสบายดีประตูมา,มาน้าโชกลานมาเนี่ยประตูยั่ง ว้ยเดี๋ยวทุกคนจะมาเอาชื่อน้ำมันเมื่อตัดเตาอีกตัดเมื่อนั่นก่อนไม่ได้ลายบนไดรึเปาเอาเสื้อผ้าอวมารถค่ะตัดขนเซาน้ำยู่พี่น้องเลยอยูอ่ะเอาเร่างอะไรกันะไม่เป็นได้ไรละผ่านไปได้ก็ใช่จังหวะมันนี่มีเยี้ยยูเคสีมืดมืดอยู่ที่คือเป็นสีมืดมืดอยู่เนาะเมืองผ้าก็ได้ย่ เวียนยามเหนยักตบอยู่นอกฝนก็วะลงรอดีรอเนาะอ่ะลูกเหมือนยักเลยตับแม่ตึ๊กตักตึ๊กตักเลยอย่างเงี้เลยฮะเห็นได้ไกลก่อนลูกเห็นได้ไกลก่อนเลยเอาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนลงไหมไมู่กเลยวะพอเปลี่ยนให้เดี๋ยวพอจับกล้องบ่าแม่เปลี่ยนให้บ่าวพอเปลี่ยนให้บ่าวเดินเด้หมดเอกเด้อเอาฮีดโดดฮีดใส่ไว้โรด ทางเนี่ยพาล้มยู่มล่าพาล้มอยู่เพียรจากขุมวงหน้าหมดจิโดนเรื่อยล้มอยู่เสิงหน้าลูกจิตดอันเล็คขุมลายๆอ่ะบิดคุมแล้วบิดคุมอีกมาลาดนนบอลเจ็บโดยไอ่พอเปลี่ยนชุดไหนลูกเปลี่ยนชุดก่อนลูกไหมไม่แอบแอบนะแม่เปลี่ยนชุดกันไี่ไง chấp kèn này bộ đó chấp kèn này nâng con à một tự thứ thả là pep nâng kẹn sút con ép ép nè kẹn sườn kẹn chứ kẹn sườn nung chon gần đây rồi, rồi. <laughs> khao <khen như> <laughs>

เจอเอายาน้ตซื้อยาน้เพื่ออะาณนัวนั่่เดียวเดียวสิยิงปลาเงื่อนหรอเปเื่อนนะม่เมายังอ่ะมายังอ้ายพี่เรอเลยมาหออโรงเรียนผลหยาดในบ้านเลยสมอยจะมีเลยเห่อมาหอด เื่อมาหอดวงเรียนอืมหอดแ,แ,แล้วหอดแล้วนะหมูเขาหองมาเลยนูย้นเ้ยมรรลุหลักล,ลุกมากมานี่ลูกอ้หอดแล้วอ่ะลูกถ่ะดุถงยับอ่ะพอยับถงก่อนเนื้นขขอคือเขาเลื้อไปดุเข่ามาดุขนหยาดอยู่ฮะ เห็นได้ไหนกอนเนอะโดยถอดออกแลนฮอนเพื said, you know you know oh, you know ่อ <société> น <también ahí> ่ะอัน <trendy> ุใ <More> ส <Morris aí> ่ข <yah> ม <oo> anyway, uh, ิ <igue> ้นมงไดดุืมป้ายไปนี่ไปมาลำลาง เลยนุ่งมาแล้วหอดหันแล้วถอดกินเนี่ยฮะถอดแล้วแม่แม่เมื่อก่อนเด้อบายบาย<ป>โดยมาแลงแม่มาหาปลุกโอเคพี่น้องเยนะ้ยเนาะตัดภาพมาอีกบาบน,นี้มาเวหงหมอพี่น้องเลยเนาะหงมอเมืองพี่น้องเลยมาเยี่ยมเบิ่งทางแม่เบาวสาดีเพิ่นแือว่ามาเยี่ยมอาพี่น้องเลยเนาะ<ม><อ> จอดพุทธละจอดบองขาเจ้าจอดพุ่นละไปหล่นท่านมอขึ้นเลยแม่ไปจอดมองมูจอดพุทธแล้าก็ได้าออกมาแต่ส่งอนนู้นหน่อยแล้วก็มาเวะเยี่ยมเบิ่งทางอ่าเพไนเลยน้องเอ้ยไปพี่น้องเอ้ยเป็นจังได้เดอมเมบางมอเนาะนะลองคื ไปนํากันบ่จักเลยเนาะสบายดีบ่นอนเลยยังตาแรงเลยนอนละนึงนอนไอยู่ห้องหมอบ่คือเฮือนเฮาเลยเนาะอืมเอาสู้ๆสิได้การเจ็บเป็นบ่ฮู้ล่วงหน้าได้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละเพิ่นเว้าว่าหาเงินเตรียมไว้ย้อนจังซี่นี่แหละนี่บ่มีหยังฮู้แม่นมีหยังแน่นอน ห้องซองเนาะอืมไหนอ๋าเต็มห้องเลยมาไปเข่าไปเบิ้งพี่น้องเลยบายอยู่ใพ่ออยู่ใจโอ้เม่นเม่นจะมาจะมาหันว่าอะไรกินนี่เนี่ยอ๋อบายดีเด้อเพอร์สุขสุขคนโดย เป็นไรได้ร yeah, ับได้นอนกันอยู่บ่คืนนี่นอนก็เหมือนเดิมไม้เบื่อคืนนอนอยู่เอื้อนอยู่ซานเอาได้เนาะเออเนี่ยอดเอาได้จังหน่อยกะบิดไปดอก เป็นได้คนป่วยเฮาแต่ยังบ่มีบิ้นใครบ้างเจ็บแผลว่าชาเอาได้ตัวเป็นอันนั้นนะเป็นเบาเป็นสติงๆนะชาแล้วมันป่านป่านเอาแล้วก็มีดเจ็ดปานตั้งที่ป่านอ่ตั้งตัวปัญหาดีรอเนาะเอาออกแล้วเป็นมิดเลยเอ้ยเนาะอือหาชมใครเนาะใครเนาะอ่าพื่อนบริวาวแล้วทางน่ะ เอาว่ให้กวนกวนสูงข้าอ่พดีเมือกเลยพอดีแบบนั่นเลยมึงเอก็นหน่มึงเลยพากันพากันล้มไยพากันลมเลยอย่บอกกันนะอันเบาจีตบ่ะเจรเจ็บไม่หนึ่งกันเน่าเต๋อปะันดี่ะนทรมาเจ็บอยู่อ่างุ่ยร้องกันนะใ้ทั้งทอไพ่อีดิแมนวันในร้อมงนั่นมึงงุ่ยรองงนี้รงทั้งทอไพยู่อมันเป็นเลยวาตะลุกุด้พุุุุุุวว่าโอ้ย ร้านร่มองน้าทานชาวมีคุมมันพลาดไปลงไ่นม่เป็นยังงะานไม่ไเป็นยังร้านเลนบิดพุทธโดนอะไรโชคดีไปเพราะบรเจ็บอันนี้อันนี้กะสิปานกันนั่นแหละของเมือนชีได้มีเลดเนาะท่านในเหงิงท่านในเหงิงบูชังเสรแล้ว มาค่ะปลูกไว้อยอะมาให้เน่ัด้มาค่ะปลูกไว้เยอะยันได้ให้เนี่ยยันไี้ใหเออยันได้ใ้เะันไ้ให้เยอะยันไ้ใ้เอยันไ้ห้อันด้ให้เ้อะยันได้้เะยันไี้ให้ยันได้ยห่มยอยังม้ยอ่ยันไ้ห้เยอะันได้ห้เะย้ให้เ อันนี้ก็สีไให้กันนะตุสีให้ให้ให้แล้นลกอ่าดรถนี้รดไปชงรถเนาะประมาณนั่นหละเซ่คับปลูกไว้เลยไส้กวนพวกแกงจงรทาเซ่ม่เป็นพ่อ ยล่ะเก็ยังเซอป่บเออนีตเง่ปออี่นะกนยเียมพราน้นนอํากันบ่คคนเลยบ่เมื่อคืนนี้เดี๋ยวว่าซุมจะหากัมาตอนเช้านี้อ๋อนี่อยู่นี่เข้าบนี้ <laughs> <laughs> nôn coi <laughs> là nôn nôn phaêi là cái phốt quá là phốt chăn ngủ phốt chăn ngủ phốt chăn ngủ đó vừa bảo vừa chăn ngủ เ่าัวจนกเอาี่ว่าเออเอยาว่าคือยังเงินเกี่ยวเข่าน้ำกันอยู่ดีๆเบ่ากันน้องมอมอยู่ตื่นมาว่าไปห้องมอว่ะพอเป็นตะเรือเสื้อแท้เป็นยังว่ะพอคนนั้นแน่สิตาาแน่ผ่าออหลานตากไปหั่นอ้นตากไปนี่ไปเกียวมาไต่ มันี่มาคือมานอเปียวหมเนาะนาแก้แค่มาอะไก็ได้ไปเอ้าคนที่มาในโรคมามาเขาเาทนขเรามาเคาะอนึ่วกเจ็บห้อุมเลยไอ้พี่กยาเขียวเรียวว่าเจ็บเจอบธรรมดาเขาเด้ทีอือหมอได้เจ็บโรคมากเลยโรคมาทอาเข่าเลยประมาณได้ชิปห้องบัตเป็นเป็นข้าวเดียวเนาะ เป็นโมโมากเลย <harness> ุณวู ah. ้กงทมาอย่างนั้นก็ไดวแตมันเป็นชันคนที่ว่าว่ามัตายเป็นพ่อครูบา้านะ บอกกันอย่หวป่ับบรับรุ่งนบ่มันเหมันเกิดได้ตลอดเวลายาสุขภาพให้ดอกเปยเรื่อยบาตเจ็บบาตปินเนาะเนาะเลยชีนล้เมื่อนั้นแบบนี้แล้วบาเสนปินสุนั่นกันไรใครแน่แต่บ่าเตรียมเวลาผ่าได้บัดใกล้ชิดหอดเวลาผาบัดเช้าได้เด้าน่ะ เพิ่นจนเอาใส่สโมจนใส่สโลมเนา้าหส่สโลมพ้อมตอนอยู่ห้องมอ่แล้ก็เซาไปน้ําแมใส่สโลมใส่ห้อยู่กินก็กินยูหวานเวานก็พุ่นบัเท่าออกแต่ห้หมอพุ่นเช้าแล้วจึงกินกินรับไวซ มหนาาสีปาดคือเศราแล้วหรอเาแม่น้าหรอแต่ว่านั่งนังสีเกิดอยู่เลยหรอเกิดไปทำเป็นไ่ได้หรอคือเศร้าเลยะไน้เรเจ็บเห็นเเนาะ่าบคือของเจ้าเจ็บบวว่าเลยบว่เลอวัอนันนข้น บาดบาด้องได้มีดิมซิมบาดอ่ากระวิดไปเลยบาดนี่่างนี่้นวึน่างหรือมัม่นั่นนนูนักิ่วแม่ที่ว่าอยู่นะมันนูหัวใจครับนูท่านกําไรแตกปากจาจคือห้าเขาสีออกแต่มันทำโบออกไวห้างอืมนี่คือมาหัวใจักชนะใบเดียวกันเลยใช่เนาะชนะใบเดียวนี่ก็บเซนบบัดบาเซนนได้อวกออกได้อ้อนี่บอกเลย่ริง แม่นกี่วาแน่นืหัวใจฝืนหัวคอเนาะกระเพาะกรเพาะอยาที่กระเพาะมันกินก <c oughs> <t ong onions> ็ไ네ด้ยาหน้าลำมันกินกเด็นเอนเตอนมันกินอะไก็คือเก่าที่บ่มีมีความมุ่งี้แขงนีมันสิเชาเออม่เอายาชะนะมาเก็บมปเชาขวดเนาะเราะช่าเก็บเขาขึ้นเตาอยู่บมันอยู่แล้วขุดเขี่ยขดเขี่ยอยู่แล้ว เป๋บนวดได้ปัดก้วงเนาธรรมดาเยอะิโอ้กบได้ก้วงวันไหนเนี่นะโอ้ซำมันพอดีแบบซ้ำนิ้วนึงนะเนาะพอดีซ้ำนิ้วนึงนะอ้มอย่ามึนเหาอโอ้ยมันนอนเมา้วยนะสนอนนอนอย่าได้เมา เแห่ว็นน่อเพิแงเลยเพิ่นปิดเพิ่นิดเอาเพิ่นเพิ่นปิดผ้าเาไว้มแล้วถ้าเพิ่นบ่เาไว้สุไปว่าเพิ่นเอาผ้ายเอาเห็นนะเนาะไอ้คนผู้ชึกเพิ่นดึงนําาจที่เพิ่นดึงนดึงเออมนบ่มีม เป็เน้บันเอาออกแล้วกัเศร้าใช่ไห้บันี้เศร้าแล้วเศร้าเลยส่ติ่งชาออกบิดเดียวบิดด้วยไปปินกันเจเียววอควปผุตู่กับเวนพาจ้กเคื่อะไุดตูกับน้บเทียมไรสเื้่สเทียฟ้าบุตู่อย่างเศร้าำเมอแมนติ่งเนาะมันเป็นหลาโลมันทำามีดกับพระเอะ มาล่งอยู่ช่วงกนาเรือรถรถเป็นแบเป็นิเป็นแนบเป็นินีทำว่ามีน้าเขาอางได้นมือนําทองนี่เะดได้ชาวชาวมือเลยเลยก็เอาอีกปัญหาตายน้โรคกานี่กับาหนึงตัวแเราเศร้าเลยเรากับมารักษาก็เศ้าอยู่มาสีมาเศ้ากั แล้ทานหมอทุกการเพ่นได้เอายาให้กินนี่หามินองอกจักยาไปซักคนหน่อยกินนะหยุดขึ้นนากระเี่ยวนเอองหนึ่งแดงขึ้นมางมึงง้นหยุด้อไปดพกตัมันิไปว่าทานหมอเพื่อแล้วอ่ะนมาหาเมืองศริวนี่อยู่บกตอนี้ป่ดไรน้อีเนาะยามาถึงมืองนอกเอาเอาสั่นลีซ้าไว้เนาะมา เป็นก <c oughs> ําังใจให้ใครก็หามีนะมาอุ่นเทาว่าอันบ่เกียดจักมือเพิ่นวันนี้เพิ่นให้เฮาเมื่อเฮาเฮาเฮายังเฮาอยู่อือวกใกะได้เมื่อไว้อือจะมาเฮาเบาขอย่าเฮาเหี่ยวเฮายังออกสบายแลยก็แม่ได้เมื่อเนาะหียยังหากระพถดชายอือหากระเพิ่นก็พังเบงก่อนเด้อเนาะ โวันนี้หฮามมือหักสาเพยอยู่เพื่อนพุงก็ได้โอ้เตเพยเมเพยนะคุณบาที่สามชิ้เป็ดกันล่างชัอนหนึงเลยกะที่ชามีก็ล่างชัอนหนึ่งเลมกัคือเปิดคาเพยโอ้สามมือเนี่ยดี๋ต้องปิดเลยบัดเปิดด้วยกโอ้หมันชาวไว้นะเนาะจะไปเสีได้นอนขึ้นนึ่งพุ่จะนอนอีกบนเรงนะเนาะนอนอามขนทีนก็นอนว้เตาเองมันก็จะเน oh, pues pe, ื้อ e Hãy subscribe <laughs> cho kênh đi <laughs> với Gõ Để không im cứ những video nó dẫn เอาเอาสวัสดีเจ้าไวไวเนาะมาเป็นกำลังใจให้พี่น้องเลยวันนี้เจ้าได้ดาบบาดนี่เอาเป็นย่องเยี่เนื่องห้ออกเลยเนื้องห้ออกเลยเอาลีเจ้าไวไวแลนังอุ่นดินน้ำกันก่อนจังหน่อยจังข้ากันกลับพี่น้องเลยเนาะเมื่อเสื้อข่าเห็ดเป็นชิ้นย่างแล้วบาดนี่ยย่างไว้แล้วบาดนี่เมื่อนีกับผลยังเปอร์เซ็นต์ผลยังมีอยู่ พวกซี่ปูมนีกันินไกัเอ้อต้องไปย่างไว้แล้วเหมือนกันฝ่ายทีวนเน่างียเเอหอย่างเิยบเมนเห็ดกัอไกันหอยไว้กหอยเส่เชือกไว้เยอะมามันโบ้าเหมือได้อวมมากฮะสิข้างให้โตเพื่องอะไรเห็ดกัแล้วข้างเอาเนาะข้างเบ์ไว้โตเพื่องเอาอ่ะ ພາກັນເມື່ອເຮັດບາດນີ້ມັນບໍ່ເຊົາເດເຮັດໃຜບໍ່ແຊບນ້ຳມາຢູ່ເປັນຢູ່ເຈິກໂຕໄປເອົາເອົາ อันขออนุญาตจบคลิปก่อนแซมพี่น้องเลยอันน <laughs> ้ำร้านว่าสุกุสุคนเด้อสบายดีเนาะอ้าวบัดนี้ผู้เป็นกันยู่ดีไม่แห้งเศร้าไปไปเลยเศร้าไปเมื่อวันนะบอกหลายมือไดไปก็อยากมัดเข่าแล้วเลยและยู่น้ำร้านบบดนี้เนาะโดยทางนอกกับพี่น้องกับพลยังตกยังต่อเนื่องเนาะบ้าเต้โอ้ยพี่น้องมันยังตกอยู่ได้คนนั้นเนาะ พอเฮงพี่น <plays without S 2> mm ้องเอ้ยผู้ใดที่เกี่ยวเข้าก็ได้ทั้งแม่น้องอนุนก็ยังสิให้เนาะยังสิให้ที่ว่ายังบ่ทันได้เก็บกู้พี่น้องเอ้ยแนวบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะคนห้วยจังสิพากันเมื่อเฮ็ดเป็นกเอาแล้วก็ตากไว้เพืองพี่น้องเอ้ยเอาสําหรับคลิปนี้่น้องอนก็สิได้ํานาไปเด้อพี่น้องเยเนาะพบพอกันใหม่เนาะคลิปนี้ก็นํานาไปเด้อสยดีพ่อแม่พี่น้อง buat suku-suku